เขาท่าดิเขา
อืมแซ่บดีดี
อืม ผู้ใดตำกับขวาก็คือแซ่บเหรอ
เอ้ยไม่เป็นงานผู้จำเขาหัวบ่เรื่องนี่
อ๋อข้าวคั่วตำไม่มันแซ่บหมดที่เขา
มึงบ่
บ่ว่าผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บเบิด
อืมมันบ่แม่นงานเขาปรุงเจียวเนี่ย
หืมเขาเป็นข้าวคั่วไหม
อืม กินน่องข่อยน้อยเนี่ยก็ได้ดอก เนี่ยอย่างเจ้าข่อยได้หนาแล้วเถาะย่องจักแทนแน่ว่าเมียเห็นนกกินแซ่บน่ะ อื
แซ่บ
มฉันนะจะว่าบ่จริงใจว่าเอา
แซ่บครับ ว่าแล้วก็เว้าเด้อเฒ่าเอ้ย
มันหยัง
มีหยังล่ะ
เอ้าหมาดคอเนาะ มันหยัง
กินข้าวอิ่มแล้วก็ทางไผทางมันเด้อ
เจ้าไม่หยังคือเอาจังซั่นเถา
โอ้ยอีผากมึงเอ้ย
มันยังคือเอากันดีๆอยู่
ให้อีหลีติเดียวเนี่ย
ข่อยเบียดที่หยังเถา ข่อยเบียดที่หยังแล้วกินข่อยก็เรียนแบบอยู่
เอาเฮ้ยให้อีหลีติเดียวเนี่ย ข่อยเว้าอีหยังผิด ฮะข่อยเว้าหยังผิดว่างั้นน่ะ เช้าว่าเช้าโอ้โอ้เช้าว่าเป็นหยังว่าพอดิ
เจ้าแล้ว
เอา
ข่อยเฮ็ดอีหยังผิดข่อยก็เฮ็ดดีกับเจ้าทุกอย่างถ้วยซ้ำน้ำก่อนข่อยก็เฮ็ดเองเบิดเสียผ้าข่อยก็ซักเองเบิด ก่อนที่นอนข่อยก็นวดให้เจ้าอีก ข่อยเฮ็ดอีหยังผิดเจ้าก็เว้าจังซี่เนาะ
เอาฟัง แล้วข่อยเว้าหยังผิดล่ะข่อยบ่ทันได้เว้าหยังผิดโอ้ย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 เฒ่า
เจ้าบอกว่ากินข้าวอิ่มแล้วแยกทางไปทางมันนะ
เอา
ที่กันจังเลยกันเลยที่ข่อยบินมองใดข่อยบินมองใดเจ้าที่ไปข่อยฟังด้วยเถอะ
มันบ่แม่นว่าเลิกกินข้าว กินข้าวอิ่มแล้วแต่ทางไผทางมันก็คือว่าข่อยสิไปเฮ็ดงานเจ้าสิไปหาหมู่เจ้าบ่แม่นติก็ไปทางไผทางมัน เจ้าว่าเจ้าสิไปหาหมู่มันติเจ้าก็ไปข่อยก็สิไปเฮ็ดงาน ก็แยกทางไผทางมัน โอ้ยอีผากมึงเอ้ยกูละกินข้าวบ่แซ่บเลยบาดนี้
ไม่ได้เลิกกันจิ
อีมาเลิกอีหยังก็กินข้าวแล้วก็ไปทางไผทางมันเจ้าก็ไปหาหมู่ข่อยก็ไปเฮ็ดงานโอ้โห อีพ่ออีแม่กูเอ้ย
จักแล้ว
จังซี่ก็มีเนาะ
เอาเจ้าคือบ่เว้าดีๆเจ้าไปหยังคือว่าทางไผทางมันจังซั่น
กะทางไปทางไปทางมันก็อีหลีอ่ะ บ่แม่นว่าเลิกกันเจ้าก็ไปหาหมู่เจ้าข่อยก็ไปเฮ็ดงานโอ้ยเนาะ โอ้ย
จี
จังซี่ก็มีเนาะ
ก็จักแล้วก็ว่ามันบอกเลิกเนาะ เออตกใจเบิด
โอ้ย
จะเฮ็ดจะบอกจังซี่จักเที่ยเด้อเฒ่าเอ้ย
จ้าจ้าจ้าโอ้ยอีแม่ขวัญอ่อนเอ้ย